เอาหิมะลงหิมะลง <laughs> หิมะตกครับ
นี่แน่เอาเนี่ย
น้ำแข็งร้อน
เอาลูกมันไปเลยเนาะ
โอ้ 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 โอ้ไปเอาทีแล้วโอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้บอกโหอยู่ในแค่นี้ค่ะ
ขาวเลยอ่ะ
นี่มันก้อนเล็กเหรอถ้าเป็นก้อนขนาดนี้ตายรถจะพังหมดอ่ะ
เอา ไปเฮฟลงมาคนฝนก็ ว้าว โอ้ โอ้
คุณต้องมีสองเลย
ได้ ได้ โคตรเขาอ่ะ
ล่ามเลยเนี่ย
ไอ้โห
รถเองที่ช่วยดีป่ะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ฝนมันไม่ลงนะมันจะขาวไปเลยอ่ะ มันจะขาวไปกับพื้นเลยนะ
มาเทปมาคนฝนเลยจ้ะมาลง
ทำไมทำงั้นแล้วมันจะใหญ่กว่านี้ ถ้ามันไม่มาหล่นมากับฝนนะ ถ้ามันเป็นแห้งๆมาแล้วมันจะก้อนใหญ่อ่ะ
หิมะตกที่เชียงราย ดีใจอ่ะมาได้เห็นเมื่อละ แต่มูตีปูกับเต้านี่หาเต้าแล้วนะ